สวัสดีนะครับเช้าวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในห้างเร่งซื้อเลย งัวถือกนะครับช่วงนี้งัวถือกแห้งนะครับ เป็นแต่ซื้อเลี้ยงนะครับผู้ใดอยากเลี้ยงฟ้าวซื้อเด้อนะครับ งัวมันถือกนะครับมันลงมานะครับ ราคางัวมันดิ่งลงไปใต้ดินแล้วนะครับ ดำดิ่งลงไปใต้ดินแล้วนะครับ ฟ้าวซื้อไว้นะครับ เลือกตัวที่มันสดชื่นเลือกตัวที่มันนะครับ ตาซึนๆนะครับ ตาซึนๆจมูกออกเหงื่อนะครับ บ่มีน้ำลายออกปาก นะครับ งัวที่มีน้ำมูกมีนะครับมีเลือดมีหยังหยดกับนะครับพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ไอ้มิ่นไปเบิ่งข่าวมาหมู่บ้านนะครับเบิ่งข่าวมาคุณหมอเพิ่นบอกว่านะครับ การระบาดมันติดได้จากนะครับ สัตว์สู่คนนะครับ ผ่านทางเลือดนะครับเลือดนะครับสัมผัสเลือดนะครับสัมผัสเชื้อนะครับ การหายใจหรือว่าการบริโภคเนื้อดิบนะครับ ถ้าบริโภคเนื้อดิบหรือว่าบ่สัมผัสเลือดนะครับ งัวนะครับ หรือว่า บ่เข้าไปพื้นที่เสี่ยงนะครับ มีเชื้อนะครับก็ปลอดภัยนะครับ เนื้อวัวบริโภคได้ปกติแต่ว่าต้องกินสุกนะครับควรจะกินสุกนะครับ ลาบก้อยซอยจุก็งดไว้ก่อนนะครับผู้ใดอยาก ซอยจุข้าโค้งก็งดไว้ก่อนช่วงนี้นะครับ นี่ นะครับ นะครับ ถ้าช่วงนี้นะครับ ในห้อยในห้างนะครับ ในห้อยในห้างเขียงเนื้อกับนะครับแหลกเบอร์เปลี่ยนเบอร์นะครับผู้ใดอยู่ใกล้กันนะครับเพราะว่านะครับต้องรอก่อนนะครับ ถ้ามีข่าวออกมาว่าปิดตลาดก็ นะครับต้องนะครับหางัวโทรหาเอาแล้วครับนะครับซื้อออนไลน์เอาแล้วนะ ยืนเบื้องหน้ากันนะครับ ขาดทุน ป๋าเพิ่นว่าขาดทุน นะครับ คนขายเบานะครับขาดทุนขาดทุน ขาดทุน นิ่งนะครับ บรรยากาศซื้อขายต่อรองบ่ค่อยคึกคักปานใดนะครับ ในห้างเวียดนามมาซื้อครับซื้อหลายนะครับ ช่วงนี้ห้างไทยเขียงไทยก็ระวังตัวนะครับ ในห้อยก็บ่ค่อยซื้อ นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็บ่ค่อยซื้อแลกขายเปลี่ยนมือกันนะครับเพราะว่า ติดมือนะครับต่างคนต่างติดมือนะครับแล้วก็ราคาดิ่งนะครับ ราคาดิ่งลงใต้ดินเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เอาบรรยากาศโดยรวม นะครับสังเกตเบิ่งนะเรามีแต่เวียดนามได้ต่อราคานะครับ ในห้างทางภาคใต้ก็ซื้ออยู่นะครับ ในห้างภาคใต้ซื้ออยู่ นะครับ ในห้างเพชรบุรีในห้างภาคกลางกับภาคใต้ก็ยังซื้ออยู่เต็มคอกอยู่นะครับ แต่ว่าราคาเหมือนนี้ราคาอ่อนนะครับ ราคาอ่อนนะครับ ได้กันหรือเปล่า วัว ครับ
เป็นหลังเป็นยังไงเขา
ซื้อไป โอ้เหมาสามเลยเหรอ เหมาสามนะ เหมาสามเลยนะ ได้จักบาทเดียวแป๊บนึงนะครับ มันหายตัวนี้ มือนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับแต่ว่างัวเนื้อได้ขายออกอยู่นะครับ ในห้างก็ซื้อปกติแห้งนะครับในห้างซื้อปกตินะครับ ตามผลเวียดนามกำลังต่อราคาอยู่นะครับ เวียดนามต่อราคาอยู่นะครับ พอพัน <laughs> 10,000ได้ขายกัน10,000ครับพอพันล้อรอ หนุ่มหน่อยนะครับเป็นซื้อกัน ครับเหลี่ยมมันดีนะครับหนังมันดีนะครับ หนังหนาดีครับ ใครก็รอเลยโอ้ซื้อกันเป็นซื้อไปเลี้ยงพอพันเนี่ย10,000นะครับ เอาได้แล้วเวียดนามซื้อแล้วนะครับ
พร้อมครับ
ค่อนข้างนิ่งนะครับ งัวใหญ่ๆเนี่ยในเวียดนามซื้อหลายบาทตอน งัวใหญ่ๆ เวียดให้หลายปานใดครับ
ไม่ก็ปัญหา
ใหญ่ๆขนาดนี้นะ งัวหลักสามนะครับ งัวหลักสามนะครับเวียดนามให้นะ 9,500 นะครับ โอ้ใหญ่นะ145บวกนะครับยาวใหญ่ยาวนะครับ รุ่นนี้ก็เก้ากับสามหามนะ ครับให้เศร้าเก่า คนได้ขายก็ได้ขายนะครับคนบ่ได้ขายก็โอ้ยืนถอนหายใจนะครับยากอีหลีนะพี่น้องครับ ยากอีหลียากคักครับ งัวนะครับขายแล้วนะครับสูง130หมื่น ตัวละหมื่นหมื่นกับ500นะครับ ครับ เรื่องนะครับงัวตัวละหมื่น ครับ ขายกันแล้วนะครับ 10,500นะครับ มีเนื้อมีหนังนะครับ 17,000ตัวนี้ 16,000ว่าเอานะครับ ขายแล้วตัวนี้นะครับ เบอร์49นะครับ เพชรบุรีนะครับ ไปแล้วหนึ่งคันนะครับ ซื้องัวหนุ่มนะงัวใหญ่นะครับงัวหนุ่มงัวใหญ่นะครับ งัวหนุ่มงัวใหญ่นะครับสูง135บวก140นะครับ ร้อยนี่นะครับเพชรบุรีนะครับ ไปแล้วหนึ่งคันนะครับ ครับ โอ้มื้อนี้ก็ซบเซาอยู่นะครับแต่ว่าก็ได้ขายอยู่นะครับ14,000 125บวกนะครับเวียดนาม ไปเที่ยวเวียดนามนะ 14,000ถ่ายมันเต็มดีนะ งัวนะครับ 14,000ไปเที่ยวเวียดนาม อ่ะ ก็ ยังเอาใจช่วยอยู่นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เนื้องัวยังกินได้ปกตินะครับ ควรจะกินสุกครับต้มเปื่อยๆนะครับ ต้มโดนๆต้มเปื่อยๆนะครับแซ่บคือเก่านะครับ ครับ ลาบก้อยซอยจุลาบดิบก็งดไว้ก่อนนะครับ นะครับ รอให้สถานการณ์มันนิ่งก่อนนะครับค่อยแซ่บคือเก่านะครับ ค่อยกลับมาแซ่บนะครับ ครับ ว่าแอดมินบ่มีปัญหาแล้วแอดมินบ่กินดิบ